แทนประชาธิปไนะครับแทนบสสบริษัทแน่นมากนะครับเยืนกันเต็มเลยมีเทศกาลเลี้ยงป้าวครับเป็นวันธรรมดนา,านี่ยแท้ กระบวนรถจอดเช็สถานลวัดโกรธทางเทราที่สองขณะนี้เป็กระบวเตรวนที่สิบเ็กาสถานีกางสุดเพื่อสถานุลายทางสานีหล่งโกขอความเอนจาผู้เดินทางที่คาดเดาอยเขาจะเินบรรดาทัพที่ก้ลัเดินเข้าต่อของกระบวนรถ เพืเลนย้ายเพื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดนัส่งผู้ดสารที่สแาะเราชุรีสถานีเพชรบุรีสถานีบัวคินเป็นสถานีตรอไปามลำดจบค่ะสถานีบ้านตป่งนการรถไฟแห่งประเทศไาขอขอบคุณผู้เดยสารทุกท่านที่ใช้บริกาการลถไฟา่รเทศไทยขอให้ผู้เดยสารท่านเดินทางสุขัชา Yeah.